ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา การยั่วยุที่ชายแดนกลายเป็นกิจวัตร ทหารกัมพูชาพยายามขยับแนวเขตทีละน้อย ส่งเสียงดังเย้ยหยัน หรือแม้แต่จงใจเดินล้ำเส้นเข้ามาในพื้นที่ที่ตกลงกันไว้ ซึ่งกองทัพไทยได้แต่ใช้ความอดทนและเจรจาตามหลักการ จนกระทั่งถึงจุดที่ผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจรายหนึ่งตัดสินใจแล้วว่า พอ พฤติกรรมนี้ต้องหยุด พลตรี เราปล่อยให้พวกเขาได้ใจมานานเกินไปแล้ว การเจรจาอ่อนข้อไม่ได้นำมาซึ่งความสงบ แต่นำมาซึ่งความได้เปรียบที่พวกเขานำไปใช้ยั่วยุซ้ำแล้วซ้ำเล่า นับจากนี้ไป แนวปฏิบัติเปลี่ยน หากมีการล้ำเส้นแม้แต่ก้าวเดียว การตอบโต้ต้องเกิดขึ้นทันที ไม่ต้องรอคำสั่งจากเบื้องบน หากเป็นการยั่วยุด้วยวาจาที่เกินขอบเขต ให้ตอบกลับด้วยความเข้มแข็งที่เท่าเทียม เราจะไม่ใช่คนเริ่ม แต่เราจะไม่ใช่คนที่ยอมอีกต่อไป นี่คือการปกป้องศักดิ์ศรีและอธิปไตยของชาติ หากพวกเขาต้องการลองดี เราจะให้บทเรียนที่ชัดเจน ผู้บรรยายคำสั่งใหม่นี้คือการยกเลิกนโยบายผ่อนปรนที่ใช้มานานหลายปี มันคือการประกาศสงครามประสาทครั้งใหม่ ที่พร้อมจะเปลี่ยนทุกอย่าง
วันรุ่งขึ้น นโยบายใหม่ถูกนำไปทดสอบ ทหารกัมพูชาชุดเดิมเริ่มปฏิบัติการตามปกติ พวกเขานำเสาธงเล็กๆ มาปักในพื้นที่ที่ยังตกลงกันไม่ได้ และเริ่มตะโกนยั่วยุด้วยภาษาที่ไม่สุภาพ แต่วันนี้ไม่เหมือนวันอื่น ทหารไทยไม่ได้นิ่งเฉย ผู้บัญชาการหมวดสั่งการทันที ทหารไทยชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เข้าใกล้แนวเขตอย่างรวดเร็ว พร้อมอาวุธที่พร้อมใช้งาน และสายตาที่เย็นชา ผู้บรรยาย แทนที่จะใช้โทรโข่งเจรจาอย่างที่เคยทำ ทหารไทยตอบโต้ด้วยการเคลื่อนที่ทางยุทธวิธีที่รุนแรง พวกเขายืนนิ่ง ขยับเพียงเล็กน้อย เพื่อแสดงถึงความพร้อมในการเข้าปะทะ ทหารกัมพูชาที่เคยชินกับการเห็นทหารไทยถอยหรือเจรจา เริ่มแสดงความประหลาดใจอย่างเห็นได้ชัด ความเงียบที่เกิดขึ้นกลับดังยิ่งกว่าเสียงปืน การไม่ตอบโต้ด้วยวาจา แต่ตอบโต้ด้วยความพร้อมทางกำลังพลที่แน่วแน่ คือการประกาศอย่างชัดเจนว่า เราจะไม่ถอย พฤติกรรมยั่วยุหยุดชะงักลงทันที ฝ่ายกัมพูชาเริ่มถอยห่างจากพื้นที่ปักเสาธง นี่คือสัญญาณแรกที่การไม่ยอมทนกำลังสร้างผลกระทบที่แท้จริง การตอบโต้เล็กน้อยที่เกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด ได้ถูกรายงานไปยังรัฐบาล และกองบัญชาการสูงสุดในกรุงเทพทันที ฝ่ายกัมพูชาเองก็ไม่ได้นิ่งเฉย พวกเขาเริ่มโวยวายผ่านช่องทางการทูต กล่าวหาว่าไทยใช้กำลังเกินกว่าเหตุ และละเมิดข้อตกลง ความตึงเครียดไม่ได้อยู่แค่ที่ชายแดน แต่มันพุ่งทะยานสู่ระดับชาติ ผลกรี เราทราบดีว่าการตัดสินใจไม่ทนนี้มีความเสี่ยง แต่ความเสี่ยงที่ใหญ่กว่า คือการปล่อยให้ศักดิ์ศรีของประเทศถูกเหยียบย่ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราต้องยืนยันกับฝ่ายการเมืองว่า นี่คือการกระทำที่สมเหตุสมผลและจำเป็นเพื่อปกป้องอธิปไตย หากเรายอมให้พวกเขาล้ำเส้นเล็กๆได้ วันหนึ่ง พวกเขาก็จะล้ำเส้นที่ใหญ่กว่า ผู้บรรยาย รัฐบาลต้องเผชิญหน้ากับคำถามจากสื่อมวลชนทั่วโลก นานาชาติเริ่มจับตามองสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด การไม่ยอมทนของทหารไทยได้สร้างพายุทางการทูต แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้การ์ดของฝ่ายตรงข้ามตกไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาต้องประเมินสถานการณ์ใหม่ เพราะความแน่นอนที่ว่าไทยจะยอมถอยได้หายไปแล้ว ที่แนวหน้าทหารไทยภายใต้นโยบายใหม่นี้ ต้องแบกรับความกดดันมหาศาล พวกเขาต้องพร้อมเสมอที่จะตอบโต้อย่างเด็ดขาดในทุกวินาทีที่ฝ่ายตรงข้ามแสดงพฤติกรรมยั่วยุหรือล้ำเส้น แต่สิ่งนี้กลับสร้างความมั่นใจในตนเองที่สูงขึ้น พวกเขารู้ว่าได้รับการสนับสนุนเต็มที่จากผู้บังคับบัญชา ผู้บรรยาย ทหารกัมพูชาเองก็ต้องปรับตัว พวกเขาไม่สามารถใช้กลยุทธ์ยั่วยุแบบเดิมๆได้อีกแล้ว การล้ำเส้นเล็กๆ อาจนำมาซึ่งการเผชิญหน้าทางกำลังพลที่รุนแรงขึ้นทันที โดยไม่คาดคิด ผู้เชี่ยวชาญ นี่คือชัยชนะทางจิตวิทยาอย่างแท้จริง การที่ฝ่ายไทยเปลี่ยนจากความอดทนเป็นความเด็ดขาดทำให้ฝ่ายตรงข้ามเกิดความลังเลในการตัดสินใจ ทุกการกระทำต้องคิดหน้าคิดหลังมากขึ้น เพราะผลลัพธ์ที่เคยคาดเดาได้เปลี่ยนไป ทหารไทยไม่ได้เพียงแค่รักษาดินแดน แต่กำลังรักษาขอบเขตทางจิตวิทยาที่ไม่มีใครกล้าข้ามผ่านอีกต่อไป การเปลี่ยนจากอดทนเป็นไม่ทนทำให้ขวัญกำลังใจของทหารไทยสูงขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ พวกเขาเข้าใจว่ากำลังทำสิ่งที่ถูกต้องและสมควรแล้ว การตัดสินใจที่จะไม่ทนต่อพฤติกรรมยั่วยุของทหารกัมพูชา ในที่สุดก็ส่งผลกระทบที่ซึมลึกต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ผู้เชี่ยวชาญ ในระยะสั้น แน่นอนว่าความตึงเครียดเพิ่มขึ้น แต่ในระยะยาว นโยบายนี้กลับสร้างความชัดเจนให้กับฝ่ายตรงข้ามมากขึ้น ความคลุมเครือที่นำไปสู่การยั่วยุซ้ำๆได้หายไปแล้ว กัมพูชาจำเป็นต้องหันมาใช้ช่องทางการทูตและการเจรจาอย่างจริงจังมากขึ้น เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถใช้ยุทธวิธีลองดีได้ง่ายๆเหมือนก่อนอีกต่อไป ผู้บรรยาย การยืนหยัดของทหารไทยได้สร้างมาตรฐานใหม่ในการรักษาอธิปไตย โดยเฉพาะในพื้นที่พิพาท แม้จะต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงที่จะเกิดการปะทะ แต่ผลตอบแทนที่ได้คือความเคารพในอำนาจอธิปไตยที่ฝ่ายตรงข้ามไม่อาจมองข้ามได้ ผู้เชี่ยวชาญ นี่คือบทเรียนสำคัญสำหรับภูมิรัฐศาสตร์ การที่ประเทศเล็กหรือประเทศกลางสามารถแสดงความเด็ดขาด เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนเองได้อย่างมีวุฒิภาวะ แต่แข็งกร้าวจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจในภูมิภาค อย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน